วิธีการขยายที่รวดเร็วที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะครับ ก็คือการไปหาจากขี้ดินต้นใหญ่ๆสีเลยนะครับ มาแบ่งลงเลย สำหรับนะครับพี่น้องที่บ่เคยเบิ่งนะครับคลิปเฮาเลยนะครับ วิธีการก็จะมีกล่องโฟมนะครับ แล้วก็เอาถุงดำนะครับ มามัดนะครับคลุม นะครับ เพื่อกันน้ำรั่วซึมนะครับกันเพื่อยืดอายุการใช้งานกล่องโฟมแล้วก็กันสารเคมีนะครับที่อยู่ในเม็ดละลายของกล่องโฟม แล้วก็เอาปุ๋ย เอ บี ปุ๋ย A หนึ่งถ้วยตวง
หนึ่งถ้วยตวง
ปุ๋ย B หนึ่งถ้วยตวงตามถ้วยตวงที่เราให้ไป แล้วก็ เอาฝานะครับกล่องโฟมนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ก็ใช้แปดรูนะครับแปดรูเก้ารูก็ได้เนาะบากว้าง
ได้ครับได้
เก้ารูก็ได้ แต่ว่าต้นนี้เขามีแปดรูอยู่แล้วเขาก็ได้ใส่แปดรูนะครับ
แม่นครับ
ก็สิพอดีนะครับเดี๋ยวต้นใหญ่ขึ้นปุ๊บเขาสิแน่นนะสมมติว่าต้นนั้นมันปลูกอยู่ในดินเอา <laughs> ง่ายๆเลยนะครับรวดเร็วที่สุด
โอ้ทั้งหมดปลูกในดิน
อ่าสมมติว่ามันอยู่ในดินเอา นี่นี่นี่เอากอใหญ่ๆนี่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 เออนี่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 
บ่หลายปานใดครับ
อ่าหลายอยู่นี่สองสองต้นหมดเลย
เออ
นี่ เออเอาโอ้นี่นี่นี่อันนี้ก้อนนี่หลาย อ่า เดี๋ยวจักต้นมัน เดี๋ยวสามสี่ต้นมันนะครับ ครับคันปลูกอยู่ในดินก็สิเป็นจังสี่คือกัน หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นได้ครับนี่ อ่ามา
อาจจะไปแบ่งออกนะครับ
เออเขาก็จะมาแบ่งแบ่งขยายครับ
แบ่งขยายออก
พอแบ่งขยายแล้วเขาก็สิแตกกอคือเก่านะบอกว่า
แม่น
อืม
ในจากเม็ดนะครับเม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียว
อ่าเมล็ดเดียว
<laughs> อ่านี่แหละครับได้จักต้น
ได้จากต้นแล้วนี่ต้นนี้
อืม
สองสาม
ฟึบ
เฮ้ย
ไอ้หักได้คือกันนะ
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
เออ จังสี่จังสี่ก็ได้ได้ครับเด้อนี่นี่จังสี่ก็ได้คือกันนะครับนี่จะสิว่าบ่เกิดได้ครับ
สี่ เกิดครับ
อ่าเกิดครับอืม ชุบเอาล้างน้ำได้จังหน่อย
จุ่มน้ำครับเพื่อมันใส่ใส่ถ้วยง่ายๆครับ
<laughs> จุ่มน้ำ ครับ ฟับ
นี่ครับ นะครับฟองน้ำ
โอ้ใส่ใส่ถ้วยก่อนใส่ฟองน้ำแล้วก็ฉีกฟองน้ำออกเลยนะครับอืม
ฉีกฟองน้ำ
เดี๋ยวกล่องมั่วได้หน่อยครับมื้อนี้บ่บ่มีแสงอ่า
ฉีกฟองน้ำออกนะครับ
ฉีกฟองน้ำออก ฟับ อืมเพราะว่าเขาต้นใหญ่เนาะเขาต้องใส่เฮ็ดจังซี่นะครับ เรียบร้อย นะครับ ไอ้ฟองน้ำมันอยู่เครื่องถ้วยก็ลง เดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนนะครับ ก็สิขยายออกไปเรื่อยๆนะครับอ่า
แม่นครับมันจะแน่นเหมือนเดิมแล้วครับมันจะแน่นเหมือนแบบนั้นแหละครับแน่นเหมือนกันเลย
จะเนาะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะแน่น เดี๋ยวเขาจะแน่นแบบนี้เลยนะครับ นี่นี่
แม่น
เห็นไหมครับเนี่ยอ่าการดูแลนะครับ การดูแลกะ คันคันมันมีดอกจังซี่นี่อย่าไว้นะครับ
ตัด ตัดออกครับ
อืมให้ตัดออกนะครับตัดตัดตัดให้เบิ่งในว่ากว้างอ่าให้ตัดออก
ออก
ปึ๊บ ปึ๊บอืม ตัดออกแต่อันนี้เขาปล่อยไว้เพราะว่าตอนแรกเขาว่าเขาเสียไว้เฮ็ดแนวนะครับเพราะว่าให้ใจมันหล่น ใส่มันใส่ดอกมันหล่นลงขี้ดินนะครับเพราะมันหล่นลงขี้ดินปุ๊บเดี๋ยวเขาสิขึ้นมาเอง
แม่นครับ
ปกติปกติก็สิใส่วิธีนั้นนะครับเพราะว่า
ปลูกง่ายครับ
เออสิบ่สิบ่เพาะใหม่นะครับนอกอะ
แม่น
สิปล่อยให้ดอกเขาเขาหล่นลงขี้ดินลงไปจังซี่นะครับเด้อนี่นี่ เดี๋ยวจังหน่อยเขาสิขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่ <laughs> แล้วเราก็เอาต้นน้อยๆขึ้นมาใส่ในกล่องโฟมอีกคือเก่าประมาณนี้นะครับวนลูปอันนี้ได้จักเดือนแล้วนะบ่กวาง
แม่น สามเดือน
สามเดือนแล้ว
แม่นครับ
นะครับนี่แหละครับสามเดือนสิได้ซ้ำนี่ นะครับประมาณนี้อันนี้ถือฝนด้วยครับ
อันนี้เพราะว่ามันโอ้กลางแจ้งเลยครับอันนี้
ครับต้นนี้มันบ่ได้อยู่ในโรงเรือนนะครับเด้อนี่มันมันอยู่กลางแจ้งนะครับนะ
ตรงนี้ บ่ได้ยุ่งเรื่องนะครับ แม่นครับ
มันก็เลยสภาพนี้นะครับก็เลย
ทั้งน้ำฝนทั้งแดดร้อนนะ ใบใหม่หมดครับ
<laughs> เออ
แต่ก็ยังได้นะครับ
ครับผม
เอาไปกินเอาไปแกงต้มหยัง
ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับตกบกพร่องอิหยังก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับเนาะสวัสดีครับ